DN หุ้น RKLB นี่คือบริษัททำอะไรเหรอ
บริษัทนี้เป็นผู้ให้บริการด้านอวกาศนะ ผลิตและปล่อยจรวดอิเล็กตรอนกำลังพัฒนานิวตรอนที่ใหญ่กว่า แล้วก็ทำ Satellite Bus ชื่อโฟตอน รวมถึงชิ้นส่วนอวกาศเช่น Solar Cell Star Tracker Reaction Wheel เรียกว่าทำครบทั้ง supply chain เลย
และลูกค้าหลักๆ เป็นใครอ่ะ
มีทั้งรัฐบาลสหรัฐ เช่น US Space Force NASA กับบริษัทเอกชนหลายประเทศที่อยากปล่อยดาวเทียมเล็กขึ้นไปโคจร
เขามีรายได้จริงแล้วหรือยัง หรือยังอยู่ขั้นสตาร์ทอัพ
มีแล้วรายได้ TTM ล่าสุดราว 504 ล้านดอลลาร์ โตบวก 54% YOY ไตรมาสล่าสุดก็ 144.5 ล้านดอลลาร์ แต่ยังขาดทุนสุทธิลบ 66 ล้านนะ
และสภาพการเงินโดยรวมเป็นไงบ้าง
Gross margin ประมาณ 29%แต่ net margin ลบ 43%หนี้ต่อทุนค่อนข้างสูงราว 72%ถือว่ายัง burn cash อยู่
โห แสดงว่ากำลังลงทุนหนัก แล้วมีคู่แข่งไหม
มีสิ คู่แข่งหลักคือ SpaceX ในตลาด Launch ULA Blue Origin ในสัญญารัฐ แต่ Rocket Lab เน้นตลาดดาวเทียมเล็กและกลาง ซึ่ง SpaceX ไม่ได้โฟกัสเท่ากัน
แล้วเรื่อง backlog เป็นไงบ้าง มีงานรอทำเยอะไหม
เยอะนะ ตอน Q4 2024 มี backlog ราว 1.07 พันล้านดอลลาร์ และ 56%จะรับรู้ภายใน 12 เดือน แปลว่ามีงานจ่ออยู่พอสมควร
TAM หรือขนาดตลาดใหญ่แค่ไหน
TAM ของตลาด Launch Services ประเมินราว 10 พันล้านดอลลาร์ ถึงปี 2030 มีดาวเทียมที่จะปล่อยเป็นหมื่นดวง แต่ Rocket Lab ยังถือว่าส่วนแบ่งเล็กเมื่อเทียบกับ SpaceX
แล้ว valuation ตอนนี้ถือว่าแพงไหม
ค่อนข้างแพงนะ P/S ตอนนี้ประมาณ 38 เท่า Forward ประมาณ 28 นักลงทุนคาดหวังว่า Neutron ต้องสำเร็จ แล้วดันรายได้โตถึง 2.6 พันล้านดอลลาร์ในปี 2029 ตามที่ Citi คาดการณ์
สรุปแล้ว น่าลงทุนไหม
ถ้ามอง execution backlog ใหญ่ TAM เปิดกว้าง แต่ economics ยังลบหนักมาก และ valuation สะท้อนความหวังสูงมาก ดังนั้นเป็นหุ้น high risk high reward โมเมนตัมราคาช่วงนี้แรงเพราะข่าวนิวตรอนและความคาดหวังสัญญารัฐ ถ้าเชื่อว่าจรวดนิวตรอนสำเร็จในปี 2025 หุ้นอาจไปต่อ แต่ถ้าล่าช้าความเสี่ยง dilution และขาดทุนยืดเยื้อก็ยังสูง